สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ เราขับรถกันมาเป็นเวลา 8 ชั่วโมง และตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ของเชียงใหม่
ใน มอเชียงใหม่ครับ
มาทำอะไรครับ
ฉี่ไอ้เหี้ย ไอสัตว์5 บาทเข้าสองคนเคยเห็นไหม
ยอด
คือ เรามานั่งตรงเนี้ย
ครับ
เพื่อรอ
เพื่อรอเช็คอินโรงแรม เที่ยง
ตอนนี้เป็นเวลา
8 โมง
โอเค
อ๋อ 47
เวลาดี
เกือบ 9 แล้ว
อ่า
คือเราก็ไม่มีแรงจะไปเที่ยวต่อแล้วนะ
แต่แถวนี้มันหนาวนะควันออกปากนะ
ก็
เดี๋ยวไปใส่
จริงหลังจากนี้
sound effect เอาให้ สมมุติ
เราก็จะมีทริปมากมายให้ติดตามกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหนื่อยกันมาก ก็ขอนั่งรอเช็คอินกันต่อไป เจอกันครับ
พี่เต้ปิดคลิป
ทุกพูด
สวัสดีครับ ก็ตัดมาวันนี้นะ ก็คือเล่าก่อนว่าจากเมื่อวานที่เราได้เปิดกันไปแล้วก็คือ เราก็ได้เช็คอินที่พักแล้วก็นอนกันจนตื่นมาแม่งคือดึกแล้วอ่ะ เราก็แค่หาข้าวกิน เมื่อวานคือเป็นวันที่ไม่มีอะไรเลย เป็นวันแห่งการนอนพักผ่อน
ใช่ เดินตลาดหาข้าวกินขับรถ200อะไรเงี้ย
ว่าหิวข้าวจัด
ส่วนวันนี้ก็ ยังไงครับพี่พีท
ฮะวันนี้ก็ไปกิ่วแม่ปาน ใช่ ก็กำลังไปเพิ่งซื้อของจากเซเว่นเสร็จ
ครับ เราก็กำลัง
ใช่
ซื้อข้าวซื้อของมาแล้ว
ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ มาได้นิดเดียว
ครับ
ครับ ความสนุกมันกำลังจะเริ่มวันนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อที่ตอนอยู่กิ่ว
ถึงเลยแล้วถ่ายต่อตอนถึงแล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวตอนอะไรนะตอนกลางตรงกลางแปดอะไรก็จะถ่ายไปด้วย
ว่า
วันนี้เราจะมีอีกคนหนึ่งมาร่วมสนุกกับเราด้วยนะวันนี้
เฮ้ยอยากรู้จังเลยมันเป็นใคร
อ๋อ ถ้าอยากรู้แล้วก็ติดตามชม
ติดตาม อะไรเนี่ย
ไปกันเลยฮะ
ไป
ตอนนี้เราก็ถึงกิ่วแม่ปานแล้วนะฮะ บรรยากาศ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ
16 องศาด้วยกัน
16 องศา
16 องศาเลย
เฮ้ย smart watch เหรอเนี่ย อนาล็อกล้วน
16 องศา16องศา
เฮ้ย อะไรสมาร์ทวอทอ่ะ เฮ้ยมันก็ไม่เข็มเลยว่ะ
ๆสมาร์ท
ดูบรรยากาศโดยรอบนะฮะ
เหมือนตามไม่ทัน
เดี๋ยวเราจะไปเดิน
ไม่ซ้ำไอสัตว์อากาศดีมาก
เส้นทางชมธรรมชาติกันนะครับ
ไม่ใช่ 16นะฮะ
15 เลยนะฮะ เย็นมากครับ
ดีมาก
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่บรรยากาศดีนะ เป็นช่วงสิ้น้ปี
โอ ถ้าอยู่แถวนี้วันนี้ก็ต่ำสุด9องศาเอง
โอ้ย
ตอนกี่โมง
หนาวตายไปเลย
โอ้โห ตอน3 ทุ่มอะไรเนี่ยทำไมอุณหภูมิมันโดดจังวะ
โอ้
ไอ้เหี้ย 19แล้ว14เลย
โห 3 ทุ่ม 3 ทุ่มจะเป็นเวลาที่เรากำลังตั้งแคมป์กันนะ
เราจะตายหากัน
เจอกันตอน3 ทุ่ม
ครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางชมธรรมชาติกันนะครับ เป็นไงวะ <laughs> ไม่กี่ร้อยเมตรเอง
ขึ้นเขาอะนะ
<laughs> คือโอยังชิวเลย
ชิวเฮียอะไรล่ะ
ไปกันต่อ ตอนนี้นะเราก็กำลังเดินอยู่ในเส้นทางชมธรรมชาตินะฮะ กิ่วแม่ปานระยะทาง3 กิโล ใช้เวลาเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง มันก็จะเป็นเส้นทางที่เดินในป่าเรื่อยๆ ซึ่ง การเข้ามาเนี่ยก็ จะต้องมีค่าไกด์นะครับ เขาจะ บังคับว่าต้องมีไกด์มาด้วย200 บาท
แป๊บนึง
น่าจะมายังไม่ถึงกิโลเลยตอนเนี้ย
ไอ้อ้วนจะตายแล้ว
<laughs>
แทนไป
ซึ่งเส้นทางมันสวยมากนะ
จะถ่ายกูทำไมนะ
ไอ้อย่าง เมื่อกี้ผ่านน้ำตกมามันแบบ มันเป็นบรรยากาศที่เย็นแล้วก็น้ำใส
เออ น้ำสะอาดมาก
น้ำสะอาดมากนะ
จริง ต้องมา
มานะแต่เส้นทางมันจะเป็นอย่างนี้เส้นทางมันจะเป็นอย่างนี้
แต่เหนื่อยนะ เดินขึ้นมาเหนื่อย
เราจะเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไป จุดที่สวยที่สุดจะเป็นจุดที่8นะฮะ จะเป็นครึ่งทางพอดี ถ้าใครเหนื่อยอ่ะ จะสามารถเดินกลับ ย้อนกลับมาทางเดิมได้เลย ก็จะอาจจะเหลือเวลาแค่1 ชั่วโมงในการเดิน
เดี๋ยวเริ่มเดินกลับ
อ้าวมันไม่ไหวแล้ว สำหรับการเดินขึ้นเขา3 กิโลมันก็ เหนื่อยเนาะ มันเดินขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าทางเดินเขาดีนะเขาทำมาให้เรียบร้อย หลายๆคนอาจจะเคยมาแล้วนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่ยิ่งดีมาก แล้วเราก็เจอคนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ไม่ถึงโลเลยอะ ไม่ไหวแล้วเว้ย
ครับ
ของจริงอ่ะ
อันนี้ก็คือสีหน้าของคนที่นะฮะ เดินขึ้นมาประมาณ200 เมตร
<laughs>
100 เมตรแรกพักไปแล้ว เอาละยาดมแล้ว
เอาละ คือของจริงนะเนี่ย
มึงเป็นตัวแบกของทริปเลยพีทกูจะเป็นลมไหมเนี่ย ว่ามีมึงจะมี footage จะมีไฮไลท์ที่ไหนวะ
เออ
ค่อยๆเดินไป
นี่นะฮะสำหรับไกด์ของเราก็จะเป็นคนดูแลอย่างดีนะฮะ ไหวปะวะ
ค่าพักก็คุ้มค่าไกด์แล้วพีท
<laughs>
ขอบคุณพี่มากครับ
สำหรับการเดินทางของเราต่อไปก็ เราจะทิ้งให้พีทไว้กับไกด์ก่อน
เหลืออยู่สองคน
<laughs> เราจะเดินไปจุดที่8จุดที่สวยที่สุด ไกด์บอกว่ามันอยู่แค่จากจุดที่พีทนั่งอยู่อะแค่400 เมตรเอง
ใกล้
ใกล้ๆเอง เฮ้ยมันก็เหนื่อยนะเว้ย
เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ แต่พี่คือจะตายแล้วท่วมเลย
<laughs> เราก็คงเดินไปแค่ถึงจุดที่8แล้วเราก็คงกลับแล้วแหละเพราะว่าเราก็ต้องมาดูเพื่อนแล้วก็
ภารกิจนะ
พาไป จุดตั้งแคมป์ต่อไปตอนเย็นที่นอนของเราในวันนี้ อันนี้เดินมาแล้ว200 เมตรยังวะ
เกือบถึงอยู่ เกือบถึง100 เมตรแล้ว
29 <laughs> เองเนี่ย แต่มันก็เดินชันนะมันขึ้นไปเรื่อยๆใช่
คือด้วยความที่มันชันขึ้น ระยะทางของเขาอาจจะไม่ได้วัด ตรงชันไง
แล้วเราจะไปดูจุดที่สวยที่สุดกันนะฮะ จุดพักรถ
พักกูนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไหววะ
ไอ้เหี้ยจุดที่6
อีก2 จุดเอง
400 เมตร
400 เมตร
ไม่ได้วัดจากระดับทางชัน
<laughs> ความชันไม่นับ
นี่นะ กูลองมาแล้ว
<laughs> นิ่งเลยอ่ะ
มันแกล้งเหนื่อย จริงไม่เหนื่อยหรอก
เออนะ
เราพาเขาไปดูป้ายไหม มา
เราดูไป
เป็นไง เถาวัลย์
อ่านนี่อ่าน
ก็คือเถาให้ถ่ายนี่สิ
เฮ้ยตัวนี้ มันจะลงไปยังไงอ่ะ
สลับกล้องหน้าได้ไหม
ไหนโชว์ skill IELTS เท่าไหร่นะ IELTS เท่าไหร่นะโชว์ดิ
เกือบเต็ม เถาวัลย์มีการเติบโตโดยการเคลื่อนไหวแบบบิดเป็นเกลียว จะตลกไปถึงไหนนะ
เออ ไหนไหนตัวไหนไหนชี้ของจริงดิ
มา
เนี่ยตามรูปไหนวะอยู่ตรงไหน
ตามรูปนะไอ้เส้นนี้เลยนะ
ตามรูป ตัวนี้อะไร
นี่ดูไล่มาจากต้นไม้ต้นใหญ่เส้นมา1 2 3
ป้าเขาให้
ไม่มีนี่ <laughs> ไม่มีนี่
โอ้โหนิ่งเลย
เราจุดที่เป็นจุดเถาวัลย์นะ นี่คือเถาวัลย์ต้นนี้ต้นใหญ่นะดูดิ
ไม้ล้มเนี่ยเหรอวะ
<laughs>
ไปละจุดเจ็ดละ ไปละไปต่อ
ไป
อันนั้นทางลง
น่าจะเหลือ
เออ ทิ้งกันแล้ว ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันเรียกอะไรวะ เฮ้ย พอเลยนะ
โอ้ตรงนู้นไหม
18
เออใช่
โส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  นี่มันสวยนะ ยังไงล่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ดูวิวไป
ดูกันนะ
ภาษาอังกฤษวันละคำนะครับ
สำหรับการดูวิว
วิวสวยแบบนี้ เขาต้องบอกว่า beautiful เฮ้ยตลกซะแล้ว เราบอกได้ว่า the view
อะไรดูอะไร เฮ้ย ก็ตอนนี้ก็ถึงจุดที่สวยที่สุด ก็ได้ชมวิวเรียบร้อยนะ มันก็ ใครมีโอกาสก็อยากให้มา
ดีจริง
แต่เดี๋ยวต้องรีบไปละ เราลืมใครไว้เปล่าวะ
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวต้องมี คนที่เราบอกว่าจะมาร่วมแจมกับเราในทริปนี้ VIP เลย
EP
เดี๋ยวต้องไปรับที่สนามบินอีกนะ
คือคิดดู EP แค่ไหนคิดดู ไม่พูดเยอะ
แล้วก็ใครวะเราลืมใครวะอีกคนหนึ่งวะ
ยี่อ้วนนะ โอ้
ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะฮะ โอ้โหยังเหนื่อย เป็นไง จุดแปดเป็นไง
สุดยอดสวยมาก
โอ้สวยนะ
ข้างบนโอ้ยมีคนไปถ่ายปริญญาด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้จริง
ก็รู้ดิเขาเดินผ่านกูไปอะ
โอ้
เหี้ย
โหเหงื่อมันแตกนะ โอ้
15 องศาเอาเขาไม่อยู่
โหข้างบนลมแรงข้างบนลมแรงไหม
โอ้ยร้อนข้างบนร้อน
โอ้ร้อนนะโอ้ยนานเนาะ
ยอดอยใครบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว
โอ้ย
ร้อนชิบหาย
นานไหมนานไหม
ฮะ
นานไหมมึงกันนั่งอยู่ตรงนี้นานไหม
มึงคิดว่ากูไปถึงจุดไหน
ก็จุดเดิมอ่ะ
ครับ ไอสัตว์
โอ้ยพูดมาได้
แล้วกูตอนแรกก็แบบจะขึ้นไปมึงรู้ป่ะกูตามมึงขึ้นไปแล้วนุ้ย
เออ
ขึ้นไปสักพัก พี่ผมกลับไปนั่งเมื่อกี้ได้ไหม ไม่ไหวแล้ว จริงๆกูตามขึ้นไปด้วยแต่แบบ
เออ
เหี้ย
เฮ้ยแต่ข้างบนมันสวยนะถ้าไหว
มึงถ่ายมาด้วยใช่ไหม
ถ่ายไหม
โอเคเดี๋ยวกูค่อยดูกับมึงก็ได้
ถ้าไหวต้องไปใหม่นะ ถ้าไหวต้องไปใหม่นะขอโอกาสนะ
อีกสักปี2 ปีกูขอไปฝึกวิ่งมาราธอนก่อนแล้วกันนะเหี้ย
โอเคเดี๋ยวต้องได้เวลาไป จุดกลางเต็นท์
ไปอ๋อเอ้ยตอนนี้โอ้ยเครื่อง landing แล้วดิ
เฮ้ย รอไปก่อน
โหมึง late นะไอ้เหี้ยมาตั้งแต่กรุงเทพกูเจ็ตหลักปะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปรับตัวละครลับ
เฮ้ยฮะ
ตัวละครลับ
รับให้คมเลยเหี้ยเหลา
พนะท่านเดี๋ยวไปรับสนามบิน เฮ้ยไปแล้ว ฟ้าไปเราก็ตัดมา
สวัสดีฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหนื่อยเลยไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อ๋อกูกินถั่วเซียนไป
นั่ง นั่งเป็นหมูเลย นั่งเป็นหมูเลย
อันนี้ก็อยู่ลานกลางเต็นท์เรียบร้อยนะ
จุดกลางเต็นท์
เอ้ยจุดกลางเต็นท์ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยว สองคนนี้เป็นคนรับผิดชอบไหม
เดี๋ยวรับผิดชอบเรื่องของอาหาร
กางเต็นท์ทำอาหาร
เดี๋ยว
ก่อน ดูรอบๆนะ ธรรมชาติ โอ้มึนหัวแล้วมั้ง โหขนาดนี้360 องศา
360 องศา สวัสดีครับ